สุดท้ายครับ
เดี๋ยวให้น้องแกะมาลัยสักครู่เนาะ
ไม่เจอนานน้องฟอร์มร้องลิเกผมฟังหน่อยดีกว่า
อะไรนะครับ
ร้องลิเกให้ฟังสักท่อนหนึ่ง
อยากให้แฟนนิยมมา พี่จำได้แค่นี้
โอเคครับเพลงใหม่น้องฟอร์มเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ครับผม
สายเลย
สาดโอย
ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะแม่นะ
ขอบคุณครับ น้องฟอร์มรับรางวัลด้วย
อะไรนะครับ
รับรางวัลด้วย
มีด้วยฮะ
มีนี่
ขอบคุณมากครับคุณแม่
มาเลยขอบคุณอ๋อพูดเลย
อ๋อ
ขอบคุณความรักความเมตตานะครับทุกท่านฮะวันนี้ถือว่าเราได้มาครบกันเลยนะครับแบบ RSF นะครับ ก็
ของน้องซันด้วย
ขอบพระคุณครับคุณแม่น่ารักเหลือเกินฮะ
เป็นเสื้อ
ครับผม
น้องไรอันตัวจริงร้องเพราะไหมครับ อ๋อ
ใช่
เป็นคนร้องเพลงสบายมากเลยร้องสบายๆเรานี่
มาตุ๊กตา
ตะเบงแทบตายยังไม่พอเท่าน้องเขาเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะไหนขอดูคนที่พร้อมโชว์เอวกับผมอีกสักรอบได้ไหม สุดยอดสุดยอดมาก คิดถึงทุกคนนะครับผม โอเคนะช่วงนี้ครับผมยาวๆกับเราดีกว่าครับ RSF ครับมาฮะยาวไปเลย
ครับ
ไอ้นะ โอเคขอบคุณครับ
มาครับ
ได้เลยพักกินน้ำสักครู่นะฮะ
เพลงแรกของ ครับ
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีทุกท่านเลยฮะ
ครับ
ช่วงนี้กับผลงานเพลงที่เราเคยได้ร่วมร้องด้วยกันเอาไว้ครับตัวตึงมาไหมวันนี้
ครับ ตัวตึงมา
มาสิคุณ
ตัวตึงผมไม่แน่ใจว่าช็อต
ครับ
feel หรือตัวตึงแต่ผมซ้อมช็อต feel ไปแล้วถามในวันนี้
ตัวตึงดีกว่าร้องง่ายกว่า
โอเคครับ
จำเนื้อไม่ได้อะแม่
จำ ยอมรับเขาไปเลย
จำได้ครับ
ฮะ
ยอมรับเขาไปตรงๆเลย
ยอมรับไปเลยก็จำไม่ได้ไง
ถ้าจำไม่ได้คุณแม่ช่วยร้องด้วยนะ
โอเคครับ
โอเคนะ
แม่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
โอเค มาเลยครับผมยาวเลยครับ
ครับ
ต่อจากช่วงเดียวนี้เป็นศิลปินลูกทุ่งไอดอลหรือว่าเพลงไงฮะ ลูกทุ่งไอดอลเนาะ หมอลำไอดอลโอเคครับ ว้าว
ตัวตึงตัวจริงไม่ได้ก็โอ้ไม่นางตัวท็อปที่อยากให้จับตา มันแต่งตัวยั่วไปยั่วมา เพื่อแต่งแต่มารวบถึงเตะตาตัวตึงจริงๆนะที่ตัวท็อปตัวท็อป
รอทุกที่คือเวทีให้ enjoy ป้ายรถเมล์ปากซอยวินมอไซค์หน้าวัด ไปเซเว่นต้องรีบตายมันชัด นับว่าแดงอกตึงชะมัดดูแล้วมันหนากะมันตึงโป๊ะตึงโป๊ะโป๊ะโป๊ะ จำเนื้อได้เว้ย ว่า
มาลุ้นคนต่อไป
ยังไงอะยังไงอะขอบคุณมากเก็บแรงไว้ด้วยนะ
งามสภาพดังโลกเอวกลึงสวย คาดไม่ถึงจึงแบบมีสไตล์เอาแฟชั่นที่โดดเด่นลวดลายทั้งท่าที่เธอไม่มีเกินหายชวนให้ใจไม่สบายมันตึงโป๊ะตึงโป๊ะโป๊ะ ตัวตึงตัวจริงไม่ได้ก็โอ้แม่นางตัวท็อปที่ยากที่จับตา มาแต่งตัวยั่วไปยั่วมา เธอแต่งแต่งมารวบตึงเตะตาตัวตึงจริงๆนะนี่ตัวท็อปตัวท็อป
ไป ขอบคุณเพื่อนเอทีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวยซานาปังฟังเบอร์เจอแซ่บโบเกินเบอร์ใครเจอก็ต้องสตาร์ หน้าตาที่ปากที่แจ่มจันทร์ฉันยั่วยวนชวนให้จิตไฟฟันทำให้ชายไว้วันสั่นไปถึงหัวใจ
ว้าวสะเรื่องตึงสระติดที่น้องสะดวกแบบนี้หรือพี่ไม่ทันสมัย
ยังไงยังไง
จะปล่อยเสน่ห์ให้ครอบคลุมทั่วไทย ชอบนำเสนอก็เอาที่เธอสบายใจ
ถ้ามันไม่เดือดร้อนใครจัดไปให้เต็มคาราเบลเบลเบล
หน้าเฟียหุ่นเฟียวเอียวทั่วโพ
สายตาส่งโหเชิญชวนยั่วยั่วใจ
ชายใดต้องจดจ้องต้องหวั่นไหว
ที่เธอไปลุกเป็นไฟเดอะแคนวอล์
โยกมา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 
ตัวตึงตัวจริงไม่ได้ขอโอ้แม่นางตัวท็อปที่ยากที่จับตา มาแต่งตัวยั่วไปยั่วมา เธอแต่งแต่งมารวบตึงเต็มตาตัวตึงจริงๆนะที่ตัวท็อปตัวท็อปท็อปท็อป
เยอะมาก
ยังไงอะยังไงอะ
อ๋อมองไม่เห็น
วันนี้ร่วมสนุกกับเรานะครับ Workpoint on Tour ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ก็ถือว่าผ่านมาได้ด้วยดี
อะไรนะ
ผ่านได้ดีนะ
โอ้ยไม่ร้องกันนานเนื้อได้โอเคแล้วนะ
เนื้อได้แต่ไม่ต้องเต้นก็ได้
ครับผม
ลืมหมดแล้ว
โอเค
ไม่รู้ว่าคุณเดินเขาคาดหวังอะไรเปล่า
ช่วงนี้ครับยาวต่อไปเลยดีกว่าครับ
ครับผม
เราครับมา แรงไม่หมดที่นี่แรงไม่หมด
ขอเสียงคนที่ไม่ได้พบเมียมาเที่ยวหน่อยแล้ว ผู้หญิงซะเยอะ เมียมาเลยละงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะมากลัวเมีย
ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน
ไม่อยากเอาเมียมาเลย จะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ
จะคุยกับ
แม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไปต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่ปวดใจ
พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนะแล้วคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้มา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ยไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง
ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเย็งเย็งเมียบนเย็งเย็งว่าปวดท้อง
สุดยอด
โอ้โหโอ้โห หลากหลายศิลปินนะครับหมอรำไอดอลพี่หญิงรีแพรวพราวแสงทองนะครับคืนนี้ยาวกันไปเลย
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญไม่กวนใจ
แก้วดื่มเหล้าเข้าไปอันนี้นะและเธอสะกิดกันนะเอาไว้งานนี้เลยไหม งานนี้เลยไหมไม่ได้เอา
ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ยไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง
ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่
ไปยิงเซ็งเมียบนยิงเก่งเมียบนยิงเก่งมะม่วงดอง
ยังหน้าปวดคอเลยกู ขอบคุณครับ
เพลงนี้
ครับ
เจ็บคอเลยเพลงเมื่อกี้
ทำไมครับ
ร้องเยอะไปหน่อย
คุณเจ็บคอผมก็ยักหน้าปวดคอเลยตอนนี้แหละ
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงดีกว่า
เพลงอะไรดีจ๊ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิมีเหรอครับนั่นน่ะสิ
ติดใจรถแห่ครับ
โอเค ไปกับเราครับผมติดใจ
ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอว
ใส่ตูดเร็วไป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 
เสียงมา
โยกมาไป ติดใจรถแห่หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดแนวรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องพอ
ติดเพลงรถแห่ข้างเวทีกล้องส่งจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วกระโดดติดสาวรถแห่พร้อมจะโดดพร้อมกันตะโกน FC รถแห่
อาการมันเป็นยังไงแล้วผมสายเด้งมาคนตลกทั้งวันตั้งแต่12 นาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องตีลังกาก้มตาไม่สนมวยเพราะใจกันโชลีลาเป็นไทยบ้านจอจอจอสามชาไม่ต้องเก็บเอาไว้ไว้ใส่เต็มมาดีกว่าเตรียมตัวจอจอจอมันว่ะ ลงไปกับพื้นแล้วอยู่โคตรได้ไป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  ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหล่เอวเอวเอวใส่ตูดเอวไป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  ติดใจรถแห่หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดแนวรถแห่ นอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องพอ
ติดเพลงรถแห่ข้างเวทีกล้องส่งจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วกระโดดติดสาวรถแห่โคตรจะโดดพร้อมกันตะโกน FC รถแห่
สเต็ปน้องฟองสเต็ปน้องฟองสเต็ปน้องฟอง อะไรยังไงยังไงนิดเดียวนิดเดียว
น้องตันบ้างสิ โชว์หน่อย
ผมบอก แล้วตรงนี้
เอาเลยเด่นๆว่าไปอ้าวโอ้โหโอ้โห เน้นมากนะ
เอายังไงต่อ อาการมันเป็นยังไงเราคงซ้ายเด้งมา ฝนตลกทั้งวันตั้งแต่12 นาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องตีลังกากูก็ทำเป็นคนไว้พร้อมใจกันโชว์ดีลา
เป็นไทยบ้านโจโจโจสามชาไม่ต้องเก็บตรงไว้ใส่เต็มไม่กว่า
เตรียมตัวโจโจโจ
มันวะ
มันลงไปกับพื้นกูวิวโคตรได้
ไปไปไปใส่ไปไปไป ไปไปไปใส่เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหลเอวเอวเอวใส่ตูดเร็วไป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  ติดใจรถแห่ หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดแนวรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเธอไปไม่ต้องมอง
ติดเพลงรถแห่ ข้างเวที กลองส่งจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วกระโดดติดสาวรถแห่โคตรจะโดดพร้อมกันตะโกน FC รถแห่
ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับผม ว้าว ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้เนาะ
นิดหนึ่งไหมครับ
ใช่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห มีพิเศษกันด้วยเป็นยังไงสนุกไหมคะ หล่อไหมคะ เรารักไหม โอ้โห สุดยอดเลยถ้านะคะหล่อรักสนุกขอเสียงดังๆให้กับไรอัลซันฟอร์หน่อยค่ะ คือเอาจริงเพลินมาก แล้วแบบแฟนคลับแม่ๆคือคับคั่งมากจริงๆนะคะคืนนี้ มีโอ้โหแต่ละคนนี่ได้แบบกระชับเลยนะ
ครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
ก็สนุกดีครับ
พอเห็นทุกๆคนมา ช่วยกันเนาะมาเป็นแรงใจก็หายเหนื่อย
ใช่ครับ
โอ้โหพูดขนาดนี้ไม่ให้รักได้ยังไงใช่ไหมนะคะวันนี้ก็แบบมาเจอทุกท่านนะคะก็มามอบความสนุกให้กับทุกท่านในงานนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาคุยกับทั้งสามคนนะคะตอนนี้นะคะเซลฟี่ก่อนนะงั้นเดี๋ยวเรามาเซลฟี่ก่อนอยากเซลฟี่นะอยากเซลฟี่งั้นเดี๋ยวให้ทั้งสามคนนะคะได้แบบเซลฟี่กับแม่ๆนะคะแฟนคลับก่อนเลย มาเดี๋ยวเราเซลฟี่กันก่อน
มาข้างหน้าได้นะจ๊ะคุณแม่
คุยกัน เดี๋ยวเก็บภาพนะคะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนนะคะจะเห็นเฟรม จะเห็นเฟรมจะแบบเก็บมุมกว้าง ชูไม้ชูมือได้ มองกล้องค่ะยิ้ม1 2 3เอาแบบดังๆเลยนะเอาแบบเย่ดังๆเลยนะ1 2 3เย่ ได้มาได้ไหมได้ไหมคะภาพวิดีโอพร้อมโอเคครบชัดนะสุดยอดนะโอเค
ครับ
มางั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะกับ3หนุ่มของเราไรอัลซันฟอร์มนะคะวันนี้มาที่นี่สนุกสนานชาวฉะเชิงเทราโอ้โห ดีอกดีใจดูดิแทบไม่มีแบบพื้นที่เหลือให้นั่งให้ยืนแล้วนะ
ครับ
<laughs> แน่นมากๆเลยนะคะตอนนี้ทั้ง3คนตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้าง อ่ะ
ครับก็ของผมตอนนี้ถ่ายซิทคอมครับ
ค่ะ
ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงครับซิทคอมอาจารย์คงครับฝากไว้ด้วยครับผม
ค่ะเอาฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับไมค์หมดหนี้ครับจันทร์ถึงพฤหัส 6 โมงเย็นครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะ
ก็มีผลงานลิเกของผมนี่แหละครับแล้วก็ทีมทาง Workpoint นะครับจากช่วงนี้เลยครับ on tour อยู่กับแพรวพราวแสงทองครับตรงนี้เลยครับ
เอ๊
ใช่ใช่
ก็เพราะฉะนั้น on tour ก็ตามไปด้วยทุกที่เลยเนาะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวช่วงท้ายยังมีผมอยู่เช่นเดิมครับ
ค่ะ ค่ะอยู่กันแบบยาวๆนะคะแล้วถ้าแบบหลายๆคนเนี่ยเพิ่งมาเจอนะคะทั้งไรอัลซันฟอร์มนะคะอยากจะติดตามนะคะสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างแฟนคลับที่แบบเขาติดตามกันเดี๋ยวนี้แต่หลายคนอาจจะมาใหม่ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
ก็หลักๆเลยก็ฝากติดตามไว้ทางเพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับเพจ Facebook แล้วก็
ค่ะ
YouTube จริงๆในเพจ Facebook ก็จะมีคิวงานของศิลปินหลายๆท่านก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะ
ครับผมก็ช่องทางส่วนตัวก็ Facebook ครับกับบัณฑิตจำปาศิลป์แล้วก็ไรอัลกาจบัณฑิตครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมเช่นกันครับ Facebook ครับซันวงศธรหรือว่าตอนนี้ YouTube ก็มีรูปโปรเจกต์กับทางบ้านแสงทองแล้วก็อีกนิดนึงครับคนที่ติดตามผมแล้วก็ฝากติดตามทางเพื่อนๆยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยเช่นกันครับยังไงก็ขอบพระคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งนะคะขอเสียงปรบมือดังให้กับไรอัลซันฟอร์มจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะสามหนุ่มของเราด้วยเดี๋ยวให้ไปพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวยังมาเจอกันได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นอยู่กันยาวๆค่ำคืนนี้เหนื่อยกันหรือยังคะ ยังไม่เหนื่อยเนาะ